สวัสดีครับเย้ เข้าซองเหรอ
ใช่เข้าช่อง
พอเพิ่งไปดูร่างทรงมา
ร่างทรง
ร่างทรง teaser
จำมา มึงก็ลองทายดูสิ
ดูสิ ว่ากูเป็นใครไง
ว่ากูคือใคร
spoil เหรอ
อ่
spoil เหรอ
ไม่ spoil อยู่ใน
า
teaser อยู่แล
teaser ก็รู้
้ ว
เออ
วันนี้เรามาพร้อมกับ เตรน ลูกของเราอีกแล้วเย้
เย
เย่
้
กับ VICTON นั่นเองเย่ ซึ่งกลับมากับ special พิเศษกับครบรอบ5ปี
ตัน
VICTON นั่นเองเย่
โอ
ถึงรอบที่สาม้
หมดรอบที่สามแล้วเราเย่ทุกรอบก็ตบมือทุกรอบก็กลับมาในเพลงแบบซิงเกิลพิเศษเนาะครบรอบ5ปีของแบบการเดบิวต์ของ VICTON มาแล้ว
เออ
รอบนี้ก็มากันแบบครบครันทั้ง7คน
อือฮึ
ไหนอวดหน่อยอันเนี้ยคืออะไรอุตส่าห์มีแล้วเออ
อันนี้คือวงของ VICTON ชื่อว่าคีบงนั่นเอง
คีโบ
คีบง
ง
ใช่ซึ่งชื่อเนี้ยมีแบบ member ตั้งก็คือพี่ชานตั้งว่าเป็นชื่อคีบงตั้งขึ้นมา
มีสมาชิกกี่คนนะคะ
มีทั้งหมด7คนแต่เพลงเนี้ยแบบ
อืม
มาครบ7แหละแต่มาตุ๊กตา1คนเพราะอีกคนนึงอะไปครอบกรมแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือพี่ซึงอูรู้จักพี่ซึงอูไหม
อืมรู้จักรู้จักรู้จัก
อืมอืมอืม
ซึงอูก็คือแบบเป็น member แบบเป็นพี่ใหญ่ของวงนี้แบบเคยไปประกวด Produce X แล้วก็ได้เดย์ใน X1 มา
แย่
แล้วก็วงนี้มีทั้งหมด7คนก็คือแบบเดย์มันน้ำนานแล้วอยู่ในค่าย Play M ค่ายเดียวกับ A Pink รู้จักไหม A Pink มิสเตอร์ชู
รู้จักรู้จัก
รู้จักแอบพิง
อืมอืมเคยได้ยินชื่อ
เอพิงคือ
แล้วก็แบบ อยู่แบบเป็นวงพี่ของ Weekly รู้จักไหม Weekly
วีคลี่
Weekly นะ
วิกฤตไม่รู้จัก
วิธี
ตื้อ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 
วิธีวิธี
นั่นแหละ
นั่นแหละ
อ๋อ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 ดื้อดื้อดื้อ
เพลงนั้นแหละ <laughs> ชื่อเพลงอะไรนะอะไรสักเพลงพอ จำไม่ได้แหละปล่อยไป
โอเค
ก็โอเค
โอเคมันดึกอะเนาะโอเค
อ่ะ
เออมันดึก้แล้ว
ใช่มันดึกแล วทุกคนเรามีเวลาว่างเราก็มาถ่ายกันเนาะ
จริงครับ
ซึ่งเพลงนี้มีชื่อว่า Sweet Travel นั่นเองก็แบบเป็นการเดินทางที่แบบแสนอบอุ่น
สวี
Tower
อะไรประมาณนี
อ๋อแสน
้
อบอุ่นเลยเหรอ
หวานนึกว่าหวาน
ซึ่งแบบเป็นการแบบปล่อยเพลงครบทั้งวงอะในรอบแบบ9เดือน
อ
ซึ่ง comeback
อ๋อ
ืม
ล่าสุดคือตอนแบบต้นปีประมาณมีนาคือแบบว่า
อืม อืม
comeback full album ไปแล้วหลังจากนั้นก็แบบทุกคนก็แบบแยกย้ายไปทำแบบงานเดี่ยวก็แบบ
อืม
พี่ซึงอูก็แบบปล่อยอัลบั้มเดี่ยวมาเพราะจะเข้ากรมแล้วและล่าสุดที่ปล่อยออกมาคือฮันเซ
อืม
main rap ของวง
อืม
ก็ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวมาแล้วแบบบยอนชานรู้จักบยอนชานไหม ก็แบบไปประกวด Body X เหมือนกัน
อืมจะคืนอยู่
ก็ได้ปล่อย ก็ได้แบบไปเล่นดัมเล่นซีรีส์ยายที่แบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ย้อนลุกอูฮาลาอูฮาลาอยู่แล้วก็แบบ
เออ
หัวอะไรหัวอะไรอะไรวะ
แล้ว member คนอื่นก็แบบไปเล่นเว็บตูนบ้างไปเล่นอะไรบ้างแบบไปร้องประกอบซีรีส์บ้างอะไรว่าไปก
อ่าอ่าอ่า อืม ก็แยกย้ายกันไป
็ ใช่ตอนนี้ก็แบบกลับมากันแล้วกับครบรอบ5ปีก็เลยกลับมาอย่าง step นั่นเอง
อ่า
ใช่ให้แฟนคลับ
ใช่อ่ะ
ดูกันเลยไหม
ไปดูกันเลยไหมล่ะ
3 นาที
ก็เลยใส่ยะ
โอเค ไปดูกัน
เดี๋ยวกัน
ชอบใครก็บอกได้
พี่สนุกอยู่แล้ว
แต่พี่ซึงอูไม่มานะ อู้
หนาวเหรอข้างนอกหนาว
หนาว
ก็หิมะแรกเรามาแล้วไงเกาหลี
อ๋อ
โอ้ยเจ้าแมวมาด้วย โอ้ยเสียงซูบิน
โอ้ยยังดูเด็กกันอยู่เลย
น้องชอบตน
ยิ้มน่ารักจัง
โอ้
โอ้ย
เอ้ยมีความอบอุ่นนะ
ใช่
ชูการ์
โอ้ย
มา
น้องหมา นั่นไงพี่ซึงอูปะไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นพี่ซึงซี ตาหล่อนเลย
โอ้ย
Yeah yeah
โอ้
เฮ้ยเสียงเป็นเอกลักษณ์จัง
yeah
โอ้
โอ้โห
โอ้ my god โอ้ my god
น่ารัก
โอ้ย
อุ้ยคนนี้คือใครอ่ะ
เมนแดนของวงชื่อชาญ
อุ้ยผมขาวคือใครอ่ะ
ผมขาวคือเมนแลบฮันเซ
เออผมเอ้ยเสื้อน้ำเงินคือใครอ่ะเสื้อฟ้า
ฟ้าเหรอ
ฟ้าลูลูอ่ะ
สายวาลูลูซูบินน้องเล็กมักเน่
ผมขาวคือใครอ่ะ
ฮันเซเมนแลบ
เอ้ย
เจ้ากระต่าย
เอ้ยอ้าว ปาก เลียแบบ
อุ้ยมีลักยิ้มด้วย
เอ้ ยลักยิ้มโอ้ my god
ก็มีลักยิ้มเหมือนกันปะ
เออ my god เออ
มีทุกคนเลยปะเนี่ย
เออ
โง่
นี่ก็มี
โอ้ my god โอ้ โอ้มีอีกเลยมีอีกเออคนนี้ไม่มีแต่เป็น
ใช่ปะ
อ่า
แต่ยิ้มน่ารักทุกคนนะ
ว้า
โอ้คืออะไรอ่ะ
เกลียดเอาบงมาเป็นไม้อ่ะ
คืออะไรก่อน โอ้ย
เอาด้วยเอาด้วย
โอ้ยชอบแบบตาแป๋วแหววมากเลยอ่ะแจ๋วแหววแล้วก็เรียกว่าไงวะเออ
นี่
นี่คือใครอ่ะ
ซูบินน้องเล็ก
อุ้ย
คนนี้อะเมื่อกี้อะสีดำอะ
บยอนชาน
คนนี้เออ
บอน
ไอเต้ารักยิ้ม
คนนี้เออก็น่า
ชาน
เวอร์
คุ้นจริงเออน่าคุ้นอยู่ เออ
เอ
เออ
อ
อะไรอ่ะ
เต้นสักนิดสักหน่อย
อะไรอ่ะ
มีกันโยกหัวนะ
เสื้ออะไรอ่ะไปงานแต่งเหรอ
ผมขาวคือใครนะ
ฮะผมขาวฮันเซ
ฮันเตโอ้ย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 
น่ารักจัง
เสื้อลายคือใครอ่ะ
อุ้ย
เป็นเจ้าหนูจำไหม
เอ้ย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 
เอ้ย
อุ้ย
อ้าว
ว้าว
ยัง มีต่อ โอ้ สดเหรอใช่ปะ
โสดเราโสด อันนี้แรปแล้วอันนี้ซึ้งแล้ว
มีแต่ชิวชิว อุ้ยน่ารักจัง
น่ารักจัง
โอ้ยเฮ้ย
ยิ้มเก่งทั้งวงเลยอ่ะ
จริง
แล้วแบบ ยิ้มแล้วเสน่ห์พุ่งมาก ไปแล้วก็
เสื้อลายคือใครอ่ะ
ลายคนไหนลายไหนมีละ
ลายเนี่ยลายคนเนี้ย
เออนั่นแหละที่รองอยู่เนี่ย
อ๋อชื่อชาญเมนแดน ก็คือถึงมาก็เดินตามรีเฟกตาม อู้จบแล้วเย
แบบ
่
โอ้ยโอ้ยจ
ซนๆ
ริงจริงจน
so cute มาก
เออ
อบอุ่นหัวใจ
เคียวอบอุ่นอบอุ่นน่ารัก
เนาะอบอุ่นแบบ การ เดินทางแบบแสนหวานและอบอุ่น
feel แบบ celebration แบบว่าเฉลิม
เหมือนกลับมา
ให้แบบ
ฉลองเลยอะ
ใช
เออมันเห่มือนแบบ
ย้อนวันวานด้วย
มวลความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ก็แบบไม่ได้ comeback นานแล้วโอ้ใช่
ให้แฟนๆหายคิดถึงไง
ก็แบบ
อืม
กลับมาให้คิดถึงกันเสียดายพี่ซึงอูอยู่กรมก็แบบไม่ได้มาเข้าใน MV
อืม
อืม
ใช่อ่ะเป็นไงบ้างชอบใครคนไหน
เลือกยากมาก
ทั้งหมดเลย
ชอบคนที่ถามไป
<laughs>
แล้ว
เมื่อกี้ทุกคน
โอ้ก็คือ
ยิ้ม
โอ้โห
ทุกคน
โอ้โห
โอ้โห
ถามไปกี่คนคะเมื่อกี้อะ
ก็คือ
อ
อ่ะ
ื
อันนี้ละกันผัดขวดนานี่ไว
ม
ขอก่อนได้ปะ
เอาเลย
เอาเลย
จะได้แบบ
เอาเลย
ก็คือ
ชอบน้องเล็ก
กวาดเรียบ
อ่า
คนนั้นอะเสื้อขาวๆ
ลายจุดนะนะ
ใช่แล้วก็ชอบผมขาว
อ่า
แล้วก็ชอบเสื้อลาย
ลายไหน
อะไรนี้
ลายข้างล่าง
ลายฟ้าโอเค
ใช่ลายฟ้า
อืม
ก็คือน้องเล็กชื่อว่าซูบีนเป็นแบบได้ฉายาว่าแบบมักเน่ on top คือแบบว่าน้องแบบว่าน้องเป็นแบบเป็นมักเน่ที่แบบพี่ๆยอมทุกคน
อ่า
ก็แบบ
อืม
ทำไม
ว่าแบบน้องขออะไรอะน้องขออะไรพี่ก็จะยอมแบบมันเป็นรายการวาไรตี้รายการหนึ่งแบบน้องขอกับพี่ซึงว่าแบบยอมแพ้ให้หน่อยพี่ก็แบบยอมแพ้เลย
เออ เออเออ
อ๋
อ๋อ
ก็คือน้องก็ชนะเลยเกมนั้น
อ
อ๋อย
เออแล้วก็
ถือไพ่เหนืออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่น้องเป็นคนแบบพี่ทุกคนต้องยอม
เอา
อืม
เออ
เออ
ก็เป็น main ชันเหมือนกันซูบิน
อื
แล้วก็
ม
สมขาชื่อว่าฮันเซเป็น main rap ของวงเออก็เพิ่งปล่อยแบบ
อ่า
digital single เดี่ยวมา แล้วก็เสื้อลายข้างล่างคือชาญเป็น main dance ของวง
ชอบเมนทุกคนเลยเหรอ <laughs> ชอบเมน เหลือเมนร้องไม่ได้
เอ อ
คนไหนคือเมนร้องอ่ะ
main ร้องพี่ชึงซี
คนไหนอ่ะคนนี้เหรอ
คนไหน
ซ้ายสุดขวาสุดขวาสุดเออได้แบบ
อ๋อ
แสดงโอเค
ได้ฉายาว่าเป็นแม่ของวงเพราะว่า
อ๋อ ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
อืม
พี่ซึงแบบพี่ซึงอูไม่อยู่กับซึงชีก็จะแบบดูแลแทนวง
อืม
อ่า
แทนเออ
มี leader ไหม
คนนั้นเป็นพ่อเหรอ
leader คือซึงอู
เป็นพ่อเหรอ
อ๋อ
ใช่แบบ
เห็นมีแม่ไง
ใช่เป็นพ่อของวงแบบทุกคนแบบเคารพพ่อ
อ๋อ
อ่า
เอออ่ะ
เอา
อ่ะ
ซ็อกเกอร์ชอบใคร
งั้น มา
ครับ ชอบทุกคนเลย
เออ
เพราะว่าเอ้ยยังไงเราแพ้คนตาแบบ เนี่ย แพ้คนตาแป๋วแหววแกแบบ
ตายไปแบบ
เออ ตาแป๋วแหวว
ตายไปแบบเออ
ตาหนึ่งชั้นเงี้ยแบบจะแพ้มาก
เออ
และแป๋วแหววทุกคน
แล้วแบบ จริงจริงแล้วยิ่งช็อตรักยิ้ม3
อืม
คูณ 3เงี้
ใช่
โอ
ยแบบ
ใช่
้ต่อเนื่อง
รักยิ้มคูณ 3แล้วแบบโอ้
ชอบ
my god
ชอบมาก
ตายไปเลยหนึ่ง
ชอบจริงชอบจริงเราไม่รู้จะพูดว่าใครเลยชอบคนที่สูงที่สุดอะน่าจะเป็นพี่
เออ
คนไหน
น่าจะเป็นพี่ vocal นั่นแหละ
พี่ชินซี
อืม
อื
ข้างบน
ม
อ่ะ
อ่ะน้ำชอบใคร
แล้วชอบคนเนี้ย
คนไหน
ชอบคนเดียวกันเลย
ไซสุดหรอ
ใช่
ไซสุดเป็น
ใช่คนเดียวกัน
โอ้ย
บยอนชานเป็นซับรอง
เออเป็นคนยิ้มแบบ
เออ แบรนด์ฉัน
เห็น
อืม
ก็ชอบเออ
รักยิ้มชัดมากแบบน่ารักอะแบบ
เออใช่ใช่
นั่นขนาดไม่ยิ้มนะตอนเนี้ย
เออยังเห็นรักยิ้มเลยอะ
ยังเห็นหลักยิ้มเลย
ใช่
น่ารักเออ
น่ารัก
ใช่
ตอนแรก
ฉันกรีดคนเดียวขับหนาง
ตอนแรกก็โดนบยอนชานตกมาดูไปดูมาอ๋อโดนซูบินตก
เหนือเมน
ดูน้อง
ใช่เมนเปลี่ยนเมนไปเรื่อยๆอ่ะเก๋ก็ชอบบยอนชานเหมือนกัน
เออ ใช่ใช่ชอบชอบแบบว่า มันคือเท่มากตอนช็อตเนี้ยช็อตลง <laughs> ถึงจะมีแบบว่าเล่นกันข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยขายขำเลยแต่ว่าเออก็ยังเท่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ
น่า
เออ
ชอบรักยิ้มแล้วชอบเอาจริงๆคือชอบทุกคนเพราะว่าแบบชอบรักยิ้มมาก
รัก
เนาะเนาะ
ทุกคนยิ้ม
เป็น
เนาะเนาะ
เก่งอ่ะ
เป็นวงที่แบบ
ยิ้มมันเก่งมาก
เออ โฟกัสรักยิ้มแล้วแบบอ้ายเขินมาก
จริง แต่เพลงแบบเพลงไปโปรโมทมันก็ไม่ค่อยมีเพลงแบบนี้นะเพลงโปรโมทจะเป็น
อืม
เออ
แบบไม่เศร้าก็ดุมีสองอย่าง
อืม เคยฟัง
แต่อันนี้มันดู
เออ
อยู่เคยฟังอยู่
อบอุ่นแบบ
ใช
ดูเออมวลมันดูโอ
ดูแบ่บ
ก็
มวลดีอ่ะ
เคอะ
อบอุ่นไงก่อน
มวล
ใช่
ก่อนหนาว
ดูแล้วแบบอยากดูเพลงดู
แบบ
แล้วยิ่งรักยิ้มเขาแบบ
เลย
ฤดูใบไม้
ยิ้มเขายิ้มให้เราเขาแบบเอ
จริง
เพลงส้ไตล์
ย
VICTON จะแบบไม่ค่อยเหมือนใครจะแบบ
อืม
นางจะแบบคร่ำครวญกับเกี่ยวความรักบ่อย
อืมพอ
อ๋อ
เออ
รู้อยู่
แต่นี้ดู take care จังดูแบบ
ใช่
ก็แฟน
นางรักอลิสนางรักอ
เอ
แฟนคลับไง
ลิส
อ
อ่อนๆอย่างเงี้ยเนาะ
แบบ VICTON แบบเป็นแบบย่อมาจากแบบ Voice to the New World เงี้ย
อ่า
เออแล้วแบบแฟนคลับชื่อว่าอลิสอลิสก็ย่อมาจากว่า Away we love your voice เงี้ยเออ
ว้า
เขาข้าง
แล้ว
ว
รักกันเนาะด้อมเนี้ย
นางข้างรัก
เออ
นางชอบบอกรักอลิสไปรับไปเรื่อยของนางเออาก็อลิสอลิสไปก่อน
นางก็รักของนางแหล
เอ
จริง
ะ
อ
เอออะ
อะอลิก็รักไง
โอเค
จริงอลิสก็จะโอ้ลองหัวปังหัวปังก็รอแบบ มาคอนเสิร์ตอีกรอบหนึ่งครั้งที่แล้วก็ไปแล้วก็แบบโอ้ประทับใจแบบน้องวิ่งมาแบบ เขินไปหนึ่ง
โอเค
จริงอ่ะสาม
ไป
มาสามคำเธอ
คำแล้วถึงสามคำแล้ว
เออสามคำเออลืมไปเลย
เออ อ่ะ
เอาก่อนเลย
อ่ะ สามคำที่ว่า
ยิ้มคูณสาม
เอ
เออ
ออ่ะ
<laughs>
เร็ว
เอ่อ ยิ้มสวยจัง
เออ
เออยิ้มสวยจังเจ้ารักยิ้ม
อ่ะ เอออ่ะ
เออ
เออ
ไอเต้ายิ้มเ
เออ
เออมา
ออ
ยิ้มหมดนะ
แล้วมันยิ้มมาหมด
ยิ้มหมดนะ
แต่พี่นานแล้วก็บอกว่าอยู่ไปนานๆเอออยู่
แล้ว ไอ้
เออ
นานๆเออก็แบบ
อ่าอยู่นานๆ
ใช่แบบเกินสัญญาก็ต่อสัญญาไปเรื่อยๆก็รอติดตาม
อ๋อ
<laughs>
ก็ฝาก VICTON ไว้ในแบบ อ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะเราก็แบบเดินทางมา 5 ปีแล้ว แล้วก็รอน้องน้องๆ
ใช่
comeback ได้เลยว่าเดือนนี้มาแน่นอน ส่วนแล้วก็ฝากพวกเราไว้เหมือนเดิมแบบ IG ต่างๆปึ๊บอยากให้เรา react อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงมานะ
ใช
สำหรับ่วันนี้
ฝากไปติดตามคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะทุก
เอ
ใช่มันจะเล่น
อ
คน
นะคะทุกคน
จริง
นี่
มันจะเลย
เซอร์ไพรส์
ตั้งใจตัด
ตั้งใจทำกันมาก
ใช่ทีมตัดต่อคือแบบตัดต่อกันอย่างหนักหน่วงมากก็ฝากไปดูกันด้วยนะทุกคนเราก็จะมีรายการแบบนี้มาเรื่อยๆ
เออ
มากมายให้ทุกคนติดตามก็ฝากกด
จริง
subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ใช่ฝาก เอ็นดูพวกเราด้วยนะค่ะ
ใช จะครบ 1,000 subscribe แล้วเย้จะมีเงินมีรายได้แล้วนะทุกคน
<laughs> พูดได้
ที่สำ
production เราก็จะเต็มที่กว่านี้
เหรอพูดได้เหรอ
ใช่เราจะแบบเต็มที่กับ
เออ
production มากกว่านี้ถ้าเรามีเงินมานะทุกคน
ใช
ก็ฝากทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้
่
บ๊ายบาย เย้